มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเขาเคยแนะนำไว้ครับ ด้วยข้อมูลและสิ่งที่เขาทำมา ต้องยอมรับว่ามันดีจริงๆ ครับ
กระจายข่าวสาร คือเก่งปานโคนัน
ทาไว้สักประมาณ 1-2 นาทีครับ
สอดแนมแนมนำหัวบ้าน
ทำแบบนี้สักสองครั้งสามครั้ง
ยืนหนึ่งในวงการ เว้าพื้นลูกคน ตอนข้อยเรียน ม.3 ลาวเห็นข้อยสอนผู้สาวกับไปพ่อแม่เฮา
ก็ขัดไปแบบนี้ครับ
พอตาข้อยเรียนจบ ลาวก็ยัง
ไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับว่าคราบเหลืองๆ อ่ะมันเริ่มออกแล้ว มันไม่เหมือนพวกใส่แอลกอฮอล์ไล่อากาศ
มันเป็นจังใดล่ะ
เป่าความร้อนอะไรที่อยู่ในคลิปนะครับ อันนี้ดีกว่าเยอะ
ชีวิตของผู้อื่น สืบเก่งเว้าเก่งแสนรู้ทุกวัน
อันนั้นแป๊บเดียวครับ ก็กลับ อันนี้ประมาณ โอ้ น่าจะเกือบปีแล้วนะครับ ทำครั้งล่าสุดเกือบปีแล้ว
มาฟังเรื่องแม่ใหญ่ทางบ้าน ว่าลูกหลานผู้อื่นบ่ดี ลูกโตตีดีเบิดสู่อย่าง สู่อย่าง สู่อย่าง ลูกอีนั่นใส่หน้าอีหลี ลูกอีนี่ขี้คร้านไปเรียน บ่เบิ่งลูกเจ้าของอยู่เฮียน ลักฮอดข้าวในเล้าไปขาย ขาย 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 กินเหล้าขาวปานไห้ลงฮู เจ้าบ่ฮู้
เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งครับ
ให้มันดี
เดี๋ยวเราจะทาไว้อีกรอบหนึ่ง
ผู้อื่นเว้าให้ทั่วเบิดปี เบิดปี เบิดปี ทั่วเบิดปี ให้มันเป็นข้อยนี่ล่ะ
ผมก็หาเองครับ
ทั่วเบิดปี
ด้วยผู้ใหญ่
ให้มันเป็นข้อยนี่ล่ะ
ไอ้แบบนี้ก็ทาได้นะครับ ทาไว้ ทาได้ เดี๋ยวค่อยมาขัด เดี๋ยวค่อยมาขัดครับ เดี๋ยวค่อยมาขัด อันนี้ก่อน ไม่ได้มาขายของครับ แค่เอารถไปล้างมา แล้วก็เห็นเหลืองก็เลยขัด
ตำแหน่งประชาสัม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ของมาใช้นะครับ
ศูนย์กระจายข่าวสาร คือเก่งปานโคนัน เป็นหน่วยสอด
ก็ถือว่าสุดยอด ถ้าจะให้เงากว่านี้คงต้องซื้อใหม่แล้วครับ
แนมแนมนำหัวบ้าน
ต้นทุนชีวิตเราต่างกันครับ
ในวงการ
กับคนอื่น เราก็ต้องดูแลของที่เรามี
ลูกคน
ใช้ไปนานๆ ถูกรางวัลที่ 1 ค่อยซื้อใหม่ครับ
เรียน ม.3 เราเห็นข่อยสอนผู้สาว
แต่คันนี้ก็จะเก็บไว้เหมือนเดิม
เจ้าสิจบบ่ พอตาข่อยเรียนจบ เราก็ยังถามต่อบ่